สะเดาะเคราะห์ รับขัน แก้กรรม เราจะไปหลงกับเขาทำไม ให้เขาไปหลอกใช้ พระธรรมเทศนาหลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ธรรมะจากหลวงปู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละท่าน แต่ละองค์ ท่านก็ให้เอามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมดานะ พอได้แล้ว เราก็เอามาปฏิบัตินะ ทีนี้หลวงปู่ท่านพูดคำไหนคำนั้น เอาคำนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เหมือนอย่างพวกเรา วันนั้นสอนอย่างนั้น เอากับเขาไปเรื่อย วันนั้นไปอีก สอนอีกอย่างนั้นไปเรื่อยไปเรื่อย วันนั้นบอกให้สะเดาะเคราะห์ มันจะมีเคราะห์ไปกับเขาอีกแล้ว กลับมามันหมดเคราะห์หรือเปล่านะ หลวงปู่ขำ โอ้ย เคราะห์มันอยู่ในใจของเรา ก็ไม่รู้ คิดดีก็อยู่ในใจของเรา คิดไม่ดีก็อยู่ในใจของเรา ทำไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา ทำดีก็อยู่ที่ตัวเรา ไม่คิดเลย มันแก้ที่ตัวเราเองไม่เป็น ไปให้เขาหลอกใช้ แต่งครู แต่งคายขันห้า ขันแปดมา เอาขันหมากห้ามา ไม่รู้เท่าไร มันไม่จีรังยั่งยืนหรือเปล่า ยังไม่พ้นวันหนึ่งเลย ก็เหี่ยวแล้ว โอ้ย มันไม่ได้จีรังยั่งยืนเลย ยังจะไปเชื่ออยู่ เอาไปไว้ไม่ถึงสองสามวัน ไม่แห้งก็เปื่อยแล้ว เราก็ไปหลงแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นนี้การบูชามีกี่อย่าง คือมีสองอย่างเท่านั้นเอง ปฏิบัติบูชา อามิสบูชา อามิสบูชาก็คือ อย่างดอกไม้ธูปเทียนนี่เหรอที่เราเตรียมมา เอาพวกมาลัยมา วันนี้ก็จะเอามาถวายหลวงปู่ ทีนี้ อันนี้ก็ว่าไม่ใช่มันไม่ดีนะ มันดีแต่มันได้น้อย ถ้าเราไม่มีอะไรเลย เราก็เอาปฏิบัติบูชาสักอย่างเดียว พระกรรมฐานอยู่ในป่า ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ท่านได้ปฏิบัติบูชาแบบนี้หรือเปล่า ถวายดอกไม้ธูปเทียนอย่างนี้หรือเปล่า ไม่หรอก ไปธุดงค์กรรมฐาน พระพุทธเจ้าห้ามพระภิกษุสงฆ์เด็ดพรากของเขียวที่อยู่กับที่ทำให้หลุดจากที่ ปรับอาบัติปาจิตตีทันที พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เกิดจากพื้นดินไม่ให้ไปเด็ด ไม่ให้ไปทำให้หลุดจากที่ เมื่อมันไม่หลุดจากที่ เราจะเอาอะไรไปบูชาได้ยังไงล่ะ เราก็เอาขันธ์ห้า ก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ ห้าคู่ ก็นิ้วมือของเรานี่แหละห้าคู่ นิ้วโป้งก็หนึ่งคู่ นิ้วชี้ก็คู่หนึ่ง นิ้วกลางก็คู่หนึ่ง นิ้วนางนิ้วก้อย นี่แหละรวมกันเป็นห้าคู่แล้ว ขันธ์ห้าก็อยู่ในใจของเรานี่แหละ นี้เราก็น้อมเอาใจของเรานี่แหละ บูชาพระพุทธเจ้าเลย โลกัตวาสุขังเสติ เรามอบร่างกาย หัว หน้าอกของเรานี้ บูชาพระพุทธเจ้าเลย นี้การสะเดาะเคราะห์มันอยู่ตรงนี้ เราจะไปหลงกับเขาทำไม ขนาดเฒ่าแก่ๆ ก็ยังไปสะเดาะเคราะห์กับเขาอยู่ ไปแล้วเดินกลับมาขาก็ยังกระเพกกระเพกอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ธรรมชาติร่างกายสังขาร มันเป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนอยู่อย่างนี้ ทำไมมันไปหลงอย่างนั้น ดอกไม้ธูปเทียน มันจะไปแก้ขัดอะไรได้ ร่างกายสังขาร ธาตุขันธ์ มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตา มันเกิดอยู่ ทีนี้ถ้ามันเที่ยง มันก็ทุกข์นั่นแหละ มันมีความสุขแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง พอวันต่อไป พอมันหมด มันก็ทุกข์ พอมันทุกข์สักวันหนึ่ง มันหยุดทุกข์ มันก็สุข พอสุขไม่ถึงสองวัน มันก็เป็นทุกข์อีกแล้ว โอ้ย แค่นี้เข้าใจแล้ว คำว่าไม่เที่ยงนะ ถ้ามันเที่ยง มันทุกข์ก็ทุกข์ไป ถ้าสุขก็สุขตลอดไป นี้มันไม่เที่ยง มันก็เลยสลับปรับเปลี่ยนกันไปอยู่อย่างนั้น เห็นไหมล่ะ เข้าใจง่ายๆ มันเป็นอย่างนี้ นี้แหละที่เอามาพูดให้พวกเราฟัง ถึงประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ครูบาอาจารย์เอามาเล่าให้ฟัง ก็อยากให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนมายังไง หลวงปู่ครูบาอาจารย์สอนมายังไง